มาจอดถึงที่ให้เราเลือกเลยค่ะ เหมือนยกตลาดสดมาหาเราเลย อาหารสดกุ้งหอยปูปลามาจอดถึงที่ให้เราเลือกเลยค่ะ เหมือนยกตลาดสดมาหาเราเลย อาหารสดกุ้งหอยปูปลามะละกอฟักแฟงแตงโมมีหมด ครบ มีแต่เรื่องกินอย่างเดียวเลยพี่แอมอะขอบคุณนะคนละเรื่องเลย ทอดซี่โครงหมูกับส้มตำก็น่าจะโอเคนะ เพราะ รถคันนี้มีครบทุกอย่างเลย ไม่ต้องไปตลาดสดเลยค่ะเพื่อนๆ สะดวกสบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาดูรถกับข้าวกันดีกว่าจ้า มีแต่เรื่องกินอย่างเดียวเลยพี่แอมอะขอบคุณนะคะ มะม่วงเปรี้ยวก็มี มีทุกอย่างเลย พริกสดแต่ไม่ได้ผ่าดูนะคะ แดงไม่แดงเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เจอกันกับแม่ค้าแน่นอน <laughs> พุทราก็มีนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาดูรถกับข้าวกันดีกว่าจ้า ค่ะมะม่วงเปรี้ยวก็มี มีทุกอย่างเลย พริกสดแตงโมด้วยลูกหนึ่งค่ะ แตงโมลูกละสี่สิบห้าบาท ดูท่าน่าจะน่าจะหวานน่าจะแดงนะ แม่ค้าบอกว่าแดงมาก ยี่สิบบาท ราคาไม่แพงค่ะ ถือว่าไม่แพงเลยแหละ อืม ใช้ได้เลยนี่ พี่แอมได้ขนมจีนแพ็คหนึ่งด้วย มีแต่เรื่องกินอย่างเดียวเลยพี่แอมอะขอบคุณนะ มาจอดถึงที่ให้เราเลือกเลยค่ะ เหมือนยกตลาดสดมาหาเราเลย อาหารสดกุ้งหอยปูปลา แตงโมด้วยลูกหนึ่งค่ะ แตงโมลูกละสี่สิบห้าบาท ดูท่าน่าจะน่าจะหวานน่าจะแดงนะ แม่ค้าบอกว่าแดงมาก ซี่โครงหมูส้มตำประมาณนี้ไม่มีนอกเหนือจากนี้ค่ะ บ้านนี้ค่ะ มาจอดถึงที่ให้เราเลือกเลยค่ะ เหมือนยกตลาดสดมาหาเราเลย อาหารสดกุ้งหอยปูปลา รถคันนี้มีครบทุกอย่างเลย ไม่ต้องไปตลาดสดเลยค่ะเพื่อนๆ สะดวกสบาย อะไรดีเนาะวันนี้ เล็งไปที่ปลาดุกว่าจะแกงปลาดุก ไปไปมาได้ซี่โครงหมูค่ะเพื่อนๆ ทอดซี่โครงหมู นี่ส้มเขียวหวานก็สวยถุงละยี่สิบห้าสามสิบ พุทรา ซาก็ถุงละยี่สิบห้าบาทมะละกอฟักแฟงแตงโมมีหมด ครบ แตงโมด้วยลูกหนึ่งค่ะแตงโมลูกละสี่สิบห้าบาท ดูท่าน่าจะน่าจะหวานน่าจะแดงนะแม่ค้าบอกว่าแดงมากสวยสวยเนี่ย เผอิญกินพริกไม่ได้แสบท้อง นี่ลูกโดดเนาะเอาไปใส่แกงหน่อไม้ ค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ จ้ะแตงกวาเนี่ยหัวปีมีหมดเลยมะเขือเทศ ผักทุกชนิดนี่มีครบเลยห้อยไว้ให้เราเลือกแล้วราคาก็ไม่ ซี่โครงหมูส้มตำ ประมาณนี้ไม่มีนอกเหนือจากนี้ค่ะบ้านนี้ค่ะ มะละกอฟักแฟงแตงโมมีหมด ครบ สวยสวยเนี่ยเผอิญกินพริกไม่ได้แสบท้อง นี่ลูกโดดเนาะเอาไปใส่แกงหน่อไม้ ยี่สิบบาท ราคาไม่แพงค่ะถือว่าไม่แพงเลยแหละ อืมใช้ได้เลยนี่พี่แอมได้ขนมจีนแพ็คหนึ่งด้วย สรุปแล้วได้ซี่โครงหมูค่ะ ก็เป็นเมนูเดิมๆมาจอดถึงที่ให้เราเลือกเลยค่ะ เหมือนยกตลาดสดมาหาเราเลย อาหารสดกุ้งหอยปูปลา ซี่โครงหมูส้มตำ ประมาณนี้ไม่มีนอกเหนือจากนี้ค่ะบ้านนี้ค่ะ สวยสวยเนี่ยเผอิญกินพริกไม่ได้แสบท้อง นี่ลูกโดดเนาะเอาไปใส่แกงหน่อไม้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาดูรถกับข้าวกันดีกว่าจ้า มาจอดถึงที่ให้เราเลือกเลยค่ะ เหมือนยกตลาดสดมาหาเราเลย อาหารสดกุ้งหอยปูปลามาจอดถึงที่ให้เราเลือกเลยค่ะ เหมือนยกตลาดสดมาหาเราเลย อาหารสดกุ้งหอยปูปลารายดีเนาะวันนี้ เล็งไปที่ปลาดุกว่าจะแกงปลาดุก ไปไปมาได้ซี่โครงหมูค่ะเพื่อนๆค่ะมะม่วงเปรี้ยวก็มี มีทุกอย่างเลย พริกสดค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะมะม่วงเปรี้ยวก็มี มีทุกอย่างเลย พริกสด มีแต่เรื่องกินอย่างเดียวเลยพี่แอมอ่ะ ขอบคุณนะ มีแต่เรื่องกินอย่างเดียวเลยพี่แอมอ่ะ ขอบคุณนะอะไรดีเนาะวันนี้ เล็งไปที่ปลาดุกว่าจะแกงปลาดุก ไปไปมาได้ซี่โครงหมูค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ได้ผ่าดูนะคะ แดงไม่แดงเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เจอกันกับแม่ค้าแน่นอน <laughs> พุทราก็มีนะคะมะม่วงเปรี้ยวก็มี มีทุกอย่างเลย พริกสดคนละเรื่องเลย ทอดซี่โครงหมูกับส้มตำก็น่าจะโอเคนะ เพราะมะละกอฟักแฟงแตงโมมีหมด ครบ อะไรดีเนาะวันนี้ เล็งไปที่ปลาดุกว่าจะแกงปลาดุก ไปไปมาได้ซี่โครงหมูค่ะเพื่อนๆ ถ้าทำเมนูปลาก็กินได้คนเดียว พ่อบ้านไม่กินปลา จ้ะแตงกวาเนี่ยหัวปีมีหมดเลยมะเขือเทศ ผักทุกชนิดนี่มีครบเลยห้อยไว้ให้เราเลือกแล้วราคาก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาดูรถกับข้าวกันดีกว่าจ้า มะละกอฟักแฟงแตงโมมีหมด ครบ ค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ซี่โครงหมูส้มตำ ประมาณนี้ไม่มีนอกเหนือจากนี้ค่ะ บ้านนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาดูรถกับข้าวกันดีกว่าจ้า มะละกอฟักแฟงแตงโมมีหมด ครบ แต่ไม่ได้ผ่าดูนะคะ แดงไม่แดงเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เจอกันกับแม่ค้าแน่นอน <laughs> พุทราก็มีนะคะมะม่วงเปรี้ยวก็มี มีทุกอย่างเลย พริกสด ครบจริงๆ ได้ขนมจีนด้วยแพ็คหนึ่งค่ะ พี่แอมจะเอาขนมจีนไปกินกับส้มตำ แล้วก็ ซี่โครงหมูส้มตำ ประมาณนี้ไม่มีนอกเหนือจากนี้ค่ะ บ้านนี้ค่ะ สวยสวยเนี่ยเผอิญกินพริกไม่ได้แสบท้อง นี่ลูกโดดเนาะเอาไปใส่แกงหน่อไม้ มาจอดถึงที่ให้เราเลือกเลยค่ะ เหมือนยกตลาดสดมาหาเราเลย อาหารสดกุ้งหอยปูปลา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาดูรถกับข้าวกันดีกว่าจ้า ค่ะมะม่วงเปรี้ยวก็มี มีทุกอย่างเลย พริกสด มีแต่เรื่องกินอย่างเดียวเลยพี่แอมอ่ะ ขอบคุณนะ สวยสวยเนี่ยเผอิญกินพริกไม่ได้แสบท้อง นี่ลูกโดดเนาะ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ ค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่แพงด้วยนะเพื่อนๆ ฟักทองก็อย่างสวยเลยเนี่ย ทำเป็นชิ้นๆไว้ให้เนี่ย กินนะ รถคันนี้มีครบทุกอย่างเลย ไม่ต้องไปตลาดสดเลยค่ะเพื่อนๆ